สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Zo Samurai นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาตามล่าซามูไรนั่นเองนะซึ่งใน map นี้นะครับเราก็จะต้องตามหาอาวุธนะหรือว่าพวกซามูไรต่างๆนะแล้วก็ไปตามล่าคนอื่นนั่นเองนะครับทุกคนโอเคนะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับโอเคไป โอเคนะครับทุกคนก่อนที่เราเนี่ยจะไปตามล่าซามูไรคนอื่นนะก็เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม spin ก่อนละกันนะซึ่งในเกมนี้นะครับเราก็จะสามารถซื้ออาวุธแล้วก็ซื้อ skin การฆ่าต่างๆได้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะหมุน spin กันก่อนนะนี่หมุนฟรี1ครั้งขอให้ได้สีแดงแล้วกัน <laughs> มา ได้อะไรได้อะไรได้อะไรเฮ้ยเอ้ยโอ้ เกือบได้แล้วเกือบได้คาตานะ skin คาตานะนั่นเองนะแต่ไม่ได้นะครับโอ้โหอดเลยป่ะเดี๋ยวผมจะไปตามล่าซามูไรกันเลย โอ้โอ้โอ้ มาถึงก็เพลงอะไรดังอีกวะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นเพลงของการฆ่าของคนอื่นนะถ้าเราฆ่าใครตายเนี่ยมันจะมีเสียงเพลงด้วยนะแต่ต้องซื้อเอานะครับมา มาโอ้โหโอ้โห มีแต่คนโหดๆ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิมาดิ มาดิมาดิ มันล็อกเป้าได้ปะวะเอ้ยไม่ใช่มันโอ้ย <laughs> โอ้ย ตายเลยโอ้โห โคตรแรง นี่โอเคผมใช้เป็นมุมมองนี้แล้วกันนะเสียงการฆ่าของคนอื่นนี่โคตรดังครับทุกคน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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 เฮ้ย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 นี่นี่เฮ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิ โอ้ โอ้ตายเลยโอ้โห โอ้โหเพลงรัสเซียก็มาเมื่อกี้เอาใหม่ครับเอาใหม่เดี๋ยวผมตามล่าคนอื่นก่อนเฮ้ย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 ฟันหลังเลยฟันหลังเลยซามูไรต้องเข้าด้านหลังนะ เฮ้ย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  โชว์เอ้ยอย่าโดดลงไปอีกโอ้ย โอ้ โอ้โคตรดังทุกคนดังเกินไปปะวะ ไม่น่าจะดังเกินไปหรอกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เออเฮ้ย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 ซามูไรหญิงว่ะมาดิมาดิ มาดิ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับโอ้ยโอ้ยเหี้ยตาย โอ้ยังโหดทำไมมีแต่แบบคนโหดๆทั้งนั้นเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแป๊บนะ นี่ เฮ้ยมา โชะโชะโชะไม่โดนเอ้าไอ้นี่อีกแล้ว โอ้โหเพลงแม่งโคตรดังทุกคน โปรดเบาเสียงกันด้วยนะครับทุกคนอาจจะแก้วหูแตกได้เฮ้ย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  มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิกันได้โว้ย มาดิมาดิมาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าหนีดิอย่าถอยดิ มาดิ มาดิมาดิถอยทำไมอ่ะอ้าวถอยเฉย เฮ้ยมาดิ อุ้ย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 กันกันกันโอ้โอ้ เออเฮ้ยทำไมเลือดมันเพิ่มวะเอาใหม่เอาใหม่ขึ้นไปข้างบนแป๊บไปตามล่าไอ้คนโหดๆก่อน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิ มาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยลุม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 เออนี่โอ้ อุตส่าห์ฆ่าคนนี้ได้นะ ตายทั้งนั้นอุ้ยอุ้ยเชี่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 ย มาดิมาดิโอ้โห โอ้โหโคตรดังต้องห่างจากไอ้นี่แล้วเสียงโคตรดังเลยทุกคน มาเจออีกอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห ยังไม่ทันแบบได้หยิบมีดเลย เฮ้ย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 มาพี่หมัดเหรอ มาดิมาดิ มาดิมาดิครับ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบนี่เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง นี่ไง <laughs> มึงยืนเฉยเหรอนี่ไง ชุบชุบโอ้ไม่โดนอีก ฮึบฮึบปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ อุ้ยเชี่ยโอ้โหโอ้โหโหดจัด โหดจัดแต่ละคนโอ้โห เฮ้ยอะไรวะน่ะ มาพี่ อุ้ยเชี่ย โอ้โห อะไรวะผมทำไมฟันไม่โดนเลย เฮ้ยทำไมเขาโหดกันจังวะ เฮ้ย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  ปุ๊บนี่เรียบร้อยเวลอัพเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเอ้าเอ้า เอ้าตายเฉย โอ้โหเสียงโคตรดังตรงนู้นมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิครับใครจะเอากับผมมามา มาดิ มาดิโอ้ย เนี่ยไอคนนี้แม่งโคตรดังเลยเพลงอ่ะ โอ้ยผมไม่ไปแล้วตรงนู้นเสียงยังดังเลย ผมหาค่าแถวนี้แล้วกันมาพี่เอาเปล่าเอาเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่เคี้ยวเหรอเคี้ยวเหรอ มาดิ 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 มาดิมาดิ มาดิมาดิปุ๊บปุ๊บโอ้โหหนีอ่ะ อย่าหนีสิ มาดิ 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 เอ้ยไอ้นี่ไม่เข้ามาเสือกอีกโอ้โหอุตส่าห์ฆ่าได้แล้ว ทีละคนสิครับทีละคนสิครับเอาหนีเฉย หนีก็ตามดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหนีไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โชะโชะโชะนี่ไงเรียบร้อย เอ้ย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 อยู่เฉยเหรออยู่เฉยเหรอนี่นะมันจะมีภารกิจอยู่ข้างบนด้วยนะครับที่เราเห็นเป็นรูปนาฬิกานะสามารถแบบทำภารกิจแล้วก็รับของรางวัลได้นะ เฮ้ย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 ใจเย็นพี่ มาดิ เอา มัวแต่มองคนอื่นโอ้โหโอ้โหโหดชิบหายเลยโอ้โหมาดิ เอ้ย โหดเกิน โอเคครับทุกคนพอก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปตีมีดดาบก่อนมาครับทุกคนเดี๋ยวผมขออยู่หน้าล็อบบี้ก่อนนะซึ่งสู้ใครไม่ไหวเลยนะครับซึ่งแบบมีดดาบเขาโหดมากเลยนะนี่เราได้กุญแจกับเหรียญมานะสามารถเอาไปสุ่ม skin ในการฆ่าได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอสุ่มใหม่แป๊บนะไม่รู้ว่าจะได้ของดีหรือเปล่าปึ๊บมา ขอสีแดง เฮ้ยโอ้โหอย่าเลยดีได้อันซ้ำอีก เดี๋ยวผมขออัพมีดดาบก่อนนะ มีดดาบผมอยู่ไหนวะเนี่ยนี่อัปเกรดโอ้โห150เลยเหรอเยอะเกินคงเอาไว้ครั้งหน้าละกันค่อยมาอัพนะ <laughs> ตอนนี้ผมสู้ใครไม่ไหวเลยโคตรโหดกันเลยนะโอเคนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะมาประลองฝีดาบหรือว่าฝีมือนั่นเองนะก็สามารถเข้ามาได้นะครับใน map ที่ชื่อว่า Zo Samurai นั่นเองนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
1, 2, 3, your heart start beating. The room stays quiet, but inside I'm screaming. Do I feel love? I don't have a clue. Will you love me? 'Cause I love.